ห้าสิบบาท เก้าสิบบาท ร้อยห้าสิบบาท สามร้อยบาท ห้าร้อยบาท ทองอีกหนึ่งบาท ก็ที่ผมไม่แจกแบบรวดๆเลยก็มีหลายๆคนบอกว่าพี่ถ้าพี่แจกเร็วๆเลยโอ้โหมันไม่ลุ้นน่ะมันไม่ค่อยได้นะครับวันนี้ก็แจกไปทีละใบแล้วกันนะครับปั่นยาวๆ ก็ตอนนี้เหลือสามร้อยสี่สิบหกล้านนะครับ อืมเดี๋ยววันผมจะมาลองเล่นเกมนี้ให้ดูนะครับศูนย์ศูนย์เจ็ด Survivor นะครับในห้องที่ ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ฮะ ในห้องสามล้านแหละแต่ผมจะเล่นนิดเดียว ผมจะเล่นตาละ ห้าหมื่น อ่าห้าหมื่นไม่เยอะไม่เยอะ ดูว่าเกมไหนออกง่ายสุด สูตรเนี้ยมันก็เป็นสูตรหนึ่งนะครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนเห็นว่าผมมีชิปเยอะแล้วผมจะได้ง่ายหรือเปล่า ไม่ใช่หรอกหาเรื่องคั่นเวลาแจกบัตรทูนะวันนี้จะมาแจก เอาจริง ดูดิมันจะออกง่ายหรือเปล่ารู้สึกมันหน่วงหน่วงขึ้นว่าเกมเนี้ย นี่ไว้มาตรงกลางเลยอะ <laughs> ตาละห้าหมื่นดูที่ผมจะได้กลับไปเท่าไหร่ โอ้โหแบบเนี้ยถ้าเราลงไปล้านหนึ่งเนี่ยเราจะได้เยอะเลยนะครับอันนี้ตาละห้าหมื่นผมจะเท่าไหร่วะสองล้านสองโอ้โห สุดยอดสองล้านสองเนี่ยไปแลกบัตรทูเก้าสิบบาทก็ได้ห้าสิบบาทก็ได้แล้วนะครับผมร้อยห้าสิบบาทก็ก็ได้นะครับตอนนี้สามร้อยสี่สิบแปดล้านแล้ว <coughs> โอเคได้แล้วแล้วก็ออกนะครับไม่เล่นต่อแล้วเนี่ยของผมแลกบัตรทูชิวๆแบบนี้ทุกคน ได้แล้วก็ออกแล้วก็มาแลกบัตรทูเนี่ย จำนวนเก้าสิบบาทผมก็แลกได้ร้อยสิบบาทผมก็แลกได้นะครับเมื่อกี้ผมแตกสองล้านใช่ไหมล่ะโอ้โคตรง่ายเลยเกมนี้มันเป็นอะไรที่ทำให้ผมชิลมากและ มาแจกบัตรทูต่อนะครับจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม กดแสดงบัตร ปึ๊บอ่าไปใส่กันนะครับผมเหลืออีกสองใบนะสามร้อยกับห้าร้อยบาทขอแค่ทุกคนกดกระดิ่งกด subscribe ไว้ด้วยนะครับผมจะแจกแบบเนี้ยมันๆอย่างเงี้ยทุกวัน ต่อไปนะครับเกมที่ผมจะเล่นนะครับเกมนี้เลยนะครับทุกคน มาห้องมืออาชีพอยู่แล้วแต่ผมเล่นน้อย แต่ คือมีชิปเยอะมันก็ดีอย่างนี้แหละก็คือทุกคนก็ไปทำเอาสายฟรีอย่างที่ผมสอน อันนี้ขั้นต่ำหนึ่งแสนเลยอ่ะมันก็เยอะไป ไม่เป็นไรหนึ่งแสนก็หนึ่งแสน แต่เสี่ยงไปนะครับหนึ่งแสนอ่ะเพราะว่าสิบตาก็ล้านหนึ่งแล้วถ้ามันไม่ได้เลยก็นั่นแหละแต่ถ้ามันได้มันก็คุ้ม ดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่าเนี่ย สึกเหมือนจะยากนิดนึง ไว้มาตรงกลางก็จบเหมือนกันเกมเนี้ยบอกเลย ไว้มาตรงกลางก็คือบ้านแตกได้เยอะเลย เล่นตาละแสนมีชิปเยอะก็เล่นตาละนิดเดียวไม่ต้องโลกมากนะครับก็ได้เหมือนกันนี่ ก็เสียเหมือนกันด้วยนะครับ ที่ผมจะได้ไว้มาตรงกลางเปล่าวะหรือจะเกลือ ปึ๊บปึ๊บอุ้ยสวย อือหือ ได้มาสองแสน ไม่กระทบ ฝั่งอะไรเลย โอ้โห ไว้มาตรงกลางอย่างเดียวลุ้นไว้มาตรงกลางเมื่อไหร่จะมาตรงกลางเท่านั้นเอง เมื่อไหร่จะมา scatter มาไหมเนี่ย รู้สึกว่า รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ว่ะเกมเนี้ย Survivor ศูนย์ศูนย์เจ็ด รู้สึกรุ่งสุดแล้วเนี่ย โอ้ย มาเอาให้หมดห้าล้านนะดูที่ผมจะได้เท่าไหร่วะหรือจะหมด รู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยล่วงให้นะฮะรู้สึกความรู้สึกผมมันไม่ค่อยล่วงให้ตอนนี้เหมือนได้ยากมาก โหเหมือนสวยแต่ได้น้อยเห็นไหม หกแสน เหมือนสวยได้ได้น้อยมาตาละห้าแสนไป เอาให้หมดสี่ล้านเนี่ย โหได้สองล้านเห็นไหม ได้ทีมันได้เยอะ ทุกคนถ้าเราเล่นเยอะๆได้ทีได้เยอะได้ไว้มาตรงกลางนี่คือเลิกได้อะ แต่หลักๆแล้วมันไม่ค่อยมา แล้วมันเสี่ยงมากเลย ใจไม่ถึงห้ามเล่นนะเว้ย แต่ผมมีชิปเยอะจะเล่นให้ทุกคนดูไงว่ามันเล่นแบบเยอะๆมันจะแบบสะใจยังไง โอ้ไม่ได้เฮ้ย มันมันมันไม่คุ้มเท่าไหร่ ไว้มึงตกมาตรงกลางให้กูเห็นหน่อยดูวะ ตกมาตรงกลาง ตกมาดิ เออตกมาทิ้งแจ็คพอตมาดิ โหได้มาล้านกว่า ถือว่าน้อยนะทุกคนเกมเนี้ย น้อยสุด โอ้โหออกยากสุด เฮ้ย เฮ้ย ฉุนเลยอะ โอ้ อื้อหือล้านกว่าเหมือนกัน สิ่งที่เราตอนเนี้ย <laughs> ไว้ตรงกลางอย่างเดียวทุกคน ชึบชึบ scatter มาแน่เลยผมว่า โอ้โห free game ยังไม่ได้แต่ได้หนึ่งล้าน ตาทุกคนเลิกดีกว่าเกมนี้มันมันคงจะได้ยากหมดไปตั้งเก้าล้านเกมเนี้ย หมดเยอะมากนะครับผมนะฮะก็โอเคเดี๋ยวผมมาแจกบัตรสามร้อยละกันนะครับผมเตรียมใส่กันให้ดีนะครับหนึ่ง สอง สามกดแสดงปั๊บอ่าใส่เลยนะครับทุกคนแจกหนักมากเลยนะครับ โอเคเหลือบัตรห้าร้อยนะครับผมก็จะมาเล่นเกม อ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นเกมนี้นะครับทุกคนนะ เกมประวัติศาสตร์ที่ผมเคยเล่นได้นะผมจะเล่นสูงๆ ผมจะเล่นหนักด้วยตาละห้าแสนถ้าหมดผมลดมาเหลือสามสิบล้านผมก็เลิก โอเคนะ ดูดิผมจะได้ง่ายเปล่าเกมเนี้ยหมดไวโอ้โหโหโหตาละห้าแสน อะไรก็ได้อย่าเป็นแจ็คพอต อะไรก็ได้อย่าเป็นแจ็คพอตเท่านั้นเองพอแจ็คพอตไม่ได้ลุ้นต่อแล้ว อะไรก็ได้กูไม่ต้องการไอ้เวนโอ้โห อะไรก็ได้อย่าเป็นแจ็คพอตแม่งก็เป็นนะครับ สิบล้านสูงสุดสิบล้านผมไม่ค่อยไม่ก็ได้หรอกสิบล้านอะ จริง ได้สองล้านโอ้โห ไม่คุ้มเลยอย่างเงี้ย ลายแม่นย่างสวยอะทุกคน ได้สี่ล้านทั้งหมดนะฮะรวมลายด้วยถ้าผมได้คูณจะได้เยอะกว่านี้นะครับ สี่สิบเอ็ดล้านมายังไม่หมดเอาอีกต้องได้อีก ปึ๊บมันต้องมา มันต้องมา มันต้องมาสาม มันต้องมาสาม สาม สามอันเพื่อนสามอัน สามอันสามช่อง สามช่องสามช่อง สามช่อง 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 เออ โอ้โห กว่าจะมาแม่งหมดสิบล้านถึงจะมา โอ้โห อย่าแจ็คพอตอีกเลย ขอให้ลุ้นอย่างอื่นมั้งเถอะ เออ คูณก็ยังดีวะ คูณอะไรวะ เออ คูณสิบห้า ดูที่ได้เท่าไหร่วะ ถึงล้านไหมวะ โอ้โห เยอะอยู่ โอ้ เออ มันต้องอย่างงี้ สิบล้านไป สิบสองล้าน สิบสี่ล้าน สิบห้าล้าน สิบหกล้าน สิบเจ็ดล้าน โอ้โห เออ ขึ้นมาเกือบเท่าเดิมนะฮะ แตกมาสิบเจ็ดล้านเกมนี้นะครับ นี่เกมนี้ดีสุด ดีอย่างนี้นี่เอง โอ้โห เสี่ยงเยอะนะครับ เสี่ยงโคตรเยอะเกมนี้ พอเลิก เนี่ยผมได้อย่างนี้มาใช่ปะ ผมก็มาแลกบัตรทูได้เยอะแยะเลย แต่แป๊บขอดูก่อนอัดคลิปเปล่า โอเค อัดอยู่ คอยแบบเป็นเรื่อยนะฮะ ไม่ค่อยอัดคลิปนะครับผม <laughs> นี่ แลกรางวัล ผมสามารถมาแลกบัตรทูได้ละ เก้าสิบบาทก็แลกได้แบบชิวๆ ปึ๊บ อืม หรือเอาชิปไปขายก็ได้แบบชิวๆเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปสอนคลิปหน้าเนาะ ชิปขายนะครับผม ก็นี่ผมแลกมาละ กดแสดงบัตรเอาไปใส่นะครับผม รางวัลสูงที่สุดจะเปิดนะตอนนี้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เปิด โอ้โห ใครได้ยินดีด้วยนะครับ ก็ใครได้ยินดีด้วยนะครับ บัตร ห้าร้อย อันนี้นะครับ วันนี้พี่แจกหนักจริงๆนะครับทุกคน เพียงแค่ทุกคนกดติดตามช่องนี้ไว้ เพราะว่าพี่จะลงคลิปช่องนี้ประมาณนี้และแบบนี้ตลอดไปนะครับผม แล้วก็แบบแจกกันเยอะๆแบบนี้นะครับผม โอเค ก็สำหรับวันนี้พี่ขอลาทุกคนไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ